เดี๋ยวผมกราบขออนุญาตขอเปิดเทปนะครับ ที่กราบขออนุญาตมอบผ้ายันต์อากงท่านเทพเจ้ากวนอู และท่านเทพเจ้า ไฉสิงเอี้ยะย้อนยุคนะฮะรุ่นแรกนะครับ ให้กับท่านพี่โฉนะครับ ในเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ที่ผมกราบขออนุญาตพาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมพี่โฉที่ ที่ ศูนย์ซ่อมรถ Friendly Auto นะครับ Service นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้กราบขออนุญาตมอบผ้ายันต์ของอากงท่านเทพเจ้ากวนอู และท่านเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะย้อนยุคให้กับท่านพี่โฉในวันนั้นด้วยนะครับกราบเรียนเชิญรับฟังครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับท่านพี่โฉนะครับ
ครับ
ท่านสาโรจน์นะครับ เกียรติเฟื่องฟูนะครับ ท่านเป็นกูรูที่รู้ลึกและรู้จริงในแต่ละเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
มาจับทิศทางข่าวกับท่านพี่โฉก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็จะมาดูในเรื่องหุ้นกับทางน้องอั๋นนะครับคุณนาราทิพย์อัมพรศิริรัตน์อีกนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ท่านพี่โฉอยู่ในสายนะครับกราบสวัสดีครับท่านพี่โฉครับ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณวุฒิสวัสดีคุณฮาวสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โฉครับครับ
กราบขอบคุณท่านพี่โฉเป็นที่สุดเลยครับกราบเรียนเชิญเลยครับผม
อ่าขออนุญาตจริงๆว่าก็ก็ก่อนอื่นเรียนท่านผู้ฟังก็เมื่อวันช่วงวันอะไรวันอังคารเนี่ยวันอังคารหรือวันพุธนะที่คุณเฮาคุณวุฒิแล้วก็คุณแม่คุณเฮาก็แวะไปเยี่ยมผมที่อู่ Friendly Auto Service
อ๋อ ครับวางคารนะ
อ่า
หน้าวัน
วันอังคาร
วางคารครับพี่
ครับ
เออใช่ใช่ใช่ก็
โฉครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ที่แวะเข้าไปก็
ครับ
ก็ไปไปรับบริการล้างแอร์จากที่ทางอู่ด้วยนะครับ
อืมใช่ครับ
อ๋อครับครับครับสุดยอดเลยครับ
อ่านะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็วันนั้นคุณคุณวุฒิคุณเฮาก็มอบอ่าจะเรียกว่าไงจะเป็นผ้ายันใช่ไหมของของท่านของของท่านกวนอูใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ
ใช่ครับ
ใช้
ครับครับ
ใช่ครับ
ใช้ใช้ใช้เอ่อใช้ใช้คำว่าอะไรเอาชัดๆผ้ายันนั้นชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อ พยันอ่าอากงท่านเทพเจ้ากวนอูแล้วก็ท่านเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะย้อนยุคของศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จคลองสานครับพี่โฉครับ
อ่า ครับอันนั้นแหละนะครับจำจำจำไม่หมดนะครับ
ครับ
อาครับ
แต่ว่า
<laughs> ครับ
วันนั้นคุณคุณเฮาก็เล่าให้ผมฟังว่าศาลเจ้าที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ครับ
นะ
ครับครับ
ครับ
ครับซึ่งก็เออบังเอิญก็เคยเคยขี่จักรยานเข้าไปวนแถวนั้นอยู่อยู่
อ๋อเห
อ๋อ
ไม่ไกลจากสะพานพุทธเท่าไหร่ใช่ไหม
รอครับ อ๋อครับครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ไกลสะพานพุทธเท่าไหร่ก็เลยแบบอึ้งอึ้งอยู่พักหนึ่งนะครับหลังจากที่ฟัง
โอ้ครับ
ฟังฟังคุณวุฒิคุณเฮาเล่าประวัติของของศาลเจ้าอะไรต่างๆแล้วก็อึ้งอยู่นิดนึงนะครับ
โอ้กราบขอบคุณครับ
ครับครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเข้าไปทีนี้ทีนี้อันนี้ที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือให้ท่านผู้ฟังไขว้เขวอะไรนะ
ครับ อ๋อครับครับ
ครับครับ
เอ่อวันนั้นหลังจากที่ที่คุณฮาวคุณวุฒิมอบแล้วก็คุณแม่มอบผ้ายันให้ผมอะ
อ๋อครับครับพี่
ครับ
นะครับในวันนั้นนะ
โฉครับ ครับ
ครับ
อ่ายังผมก็วางไว้ที่หลังโต๊ะทำงาน
โอ้เหรอครับ
อืมครับ
หลังโต๊ะยังยังหาจุดยังหาจุดที่วางชัดๆไม่ได้นะ
ครับ
โอ้
อืมครับ
ครับ
ครับครับพี่โฉครับ
ครับครับ
ตั้งแต่วันอังคารวันพุธพฤหัสเนี่ย
ครับ
รถเข้ามาตลอดเวลาเลย
โอ้
อืมครับครับครับ
โอ้กราบสาธุครับ
เออรถลูกค้าที่เข้ามาตลอดเวลาเลย
ครับครับ
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เรียนท่านผู้ฟังในรายการเราไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่ออะไร
โอ้ไม่ไม่ได้เตรียมเลยครับ
ครับ
นะ
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แบบ
ครับ
ลูกน้องผมก็ยังงงๆอยู่ว่าพี่ พี่รับผ้ายันมานี่
โอ้
ลูกค้ามาเลยนะ
โอ
อืม
นะอันนี้อัน้นี้ไม่ได้พูดถึงว่าอิทธิปาฏิหาริย์แต่ว่า
โอ้โอ้โอ้
ครับครับครับ
เออมันก็
โอ้กราบขอบคุณครับ
ก็ก็ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีมีเขาเรียกอะไรมี มีการเปลี่ยนแปลงหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตใจเรารู้สึกมันไป
โอ
ไป้ ไปในทางที่ดีคือมันมีมีมีกำลังใจในการทำงานอะไร
โอ้
อืมใช่ครับครับ
ต่างๆนะครับ
ครับครับพี่โฉครับ
ครับยินดีด้วยครับครับ
คือวันนั้นคุณเฮาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องของศาลเจ้าที่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเรื่องต่างๆนะนะอ่านะแต่เดี๋ยวต้องหาโอกาสวนไปดูทีแล้ววันนั้น
อ๋อครับครับ โอ
ก็พอ้ดีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่วิศวะเขาส่งรูปมาให้ดูบังเอิญ
โอ้ครับ
อืม
มากคืนวันนั้นเลยส่งรูปมา
โอ
โอ้เอ๊ะศาลเจ้าเดียวกับที่คุณเฮาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าดีกว่าก็เลยส่งรูปกลับให้คุณเฮาดู
้ โอ้ครับครับพี่โฉครับ
อืมครับครับใช่ครับ
ก็แฟนละแฟนรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาถ้าหากว่าสนใจว่าไอ้รูปศาลเจ้าที่ว่านี่มันเป็นอย่างไรสวยงามยังไงอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะ
ครับครับ โอ้
ครับครับ
ก็
ครับครับ
ใช่ครับ
ก็ลองเข้าไปเปิดใน Facebook คุณเฮาดูแล้วกันไม่รู้ว่าที่คุณเฮาโพสต์ไว้ใน
โอ้ครับ
Facebook อะนะครับก็
โอ้
ครับ
จะมี
ครับ
รูปศาลเจ้ายามค่ำคืนซึ่งช่วงนี้เข้าใจว่าเขาเปิดไฟ
โอ้ครับครับพี่
อืมอืม
เปิดไฟสว่างไสวเลยนะครับถ้านั่งเรือ
โฉครับ ครับ
ครับ
ผ่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ไปทาง มันบริเวณตรงใกล้ๆสะพานพุทธก่อน
ครับครับ
ถ้า นะก็ก็จะเห็นละเออนะก็อันนี้ก็เลยก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าเออวันนั้นที่เจอเจอเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมครับ ครับ โอ้
อืม
กราบ
ทีนี้
ครับครับ
สาธุครับ
ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ก็ก็ยังได้ได้บอกคุณเฮาว่าเอออยากจะขอประชาสัมพันธ์อู่ตัวเองในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งท่าน
โอ้ ครับ
ครับครับ
ผู้ฟังก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ
ครับครับได้ครับ
ครับครับ
จริงๆ
ได้ครับ
เรียนเชิญเลยครับ
อู่วันนี้ที่เราที่เราตั้งใจเราจะถนัดเรื่องรถของรถตู้ Hyundai เอช วัน เป็นพิเศษ
โอ้ครับ
ครับ
นะครับนี่จากช่างของเราส่วนใหญ่ก็ก็จะคุ้นเคยกับกับรถยี่ห้อนี้นะครับ
ครับ
ครับครับ
ก็
ท่านครับ
ใครที่ใช้รถ Hyundai เอช วัน จะจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเช็คช่วงล่างไอ้นี่ยิ่งเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ทุกคนจะเดินทางท่องเที่ยวแหละ
ครับ โอ้ใช่ใช่ครับ
อืมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับใช่ไหมก็ แล้วรถตู้รถตู้ Hyundai เอช วัน หรือว่ารถตู้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหรือรถเก๋งอะไรก็ได้นะครับ
ครับ อืมครับ
อยากจะเช็คระบบช่วงล่างให้มันมั่นใจก่อนการเดินทางก็ก็ก็แวะไปแวะไปคุยกันก่อนได้นะครับ
ครับ
อืมครับ
ที่อู่เราก็ชื่อว่า Friendly Auto Service นะ
ครับ
ครับ
ครับอยู่บนถนนนครชัยศรี
friendly
ครับ
นะครับเลขที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเปิดใน
ครับครับ
Google Map ก็เจอ
โอ
นะครั้บ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของที่อู่ก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง หก สาม สาม หนึ่ง
โอ้ครับ
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์หกสอง
หกสอง หก สาม สาม หนึ่งนะครับ
หกสามสามนะครับ
ครับ
โทรเข้าไปนัดหมายหรือจะสอบถามหรืออยากจะ
ครับ
ใช้บริการหรือจะอะไรต่างๆโทรเข้าไป
ครับ
ปรึกษาหารือได้ของเรื่องของการเช็คช่วงล่างผมเองก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่แทบทุกเช้า
โอ้ครับ
อ๋อเหรอครับครับ
ทุกเช้าจะอยู่ตลอดช่วงบ่ายก็มีอ่าอย่างอื่นทำบ้างนิดๆหน่อย
โอ้ครับพี่โฉครับ
อืมครับครับ
ๆอ่านะครับอ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับอู่เฟรนลี่ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ อ๋อครับครับพี่โฉ
ครับ
คร ต้องกราบขอบพระคุณท่านพี่โฉเป็นที่สุดเลยนะครับและกราบสาธุสาธุสาธุกับท่านพี่โฉด้วยนะครับพอดีในช่วงที่ก่อนจะมอบผ้ายันต์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียะย้อนยุคที่ผมจัดสร้างให้กับท่านพี่โฉผมก็คิดหนักนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็ประสบกับปัญหาในเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆแล้วเราจะเอาผ้ายันมอบให้กับท่านพี่โฉแล้วท่านพี่โฉจะคิดมากหรือเปล่าแต่พอได้ฟังที่ท่านผู้ท่านพี่โฉเล่าให้ฟังนะครับผมสบายใจเลยนะครับเพราะทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะครับและอยู่ที่อ่าถ้าถ้าคุณพ่อบอกก็เมียรี่นะฮะหรือว่าบุญวาสนาแล้วก็ช่วงนั้นๆด้วยนะครับแล้วเราหลังจากที่เรามอบนะฮะเราไม่ได้เตรียมกับท่านพี่โฉเลยนะครับแล้วพอท่านพี่โฉมาเล่าให้ฟังในรายการนี้ผมปลื้มใจมากๆเลยนะครับผมก็เป็นกราบขออนุญาตขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบขออนุญาตเรียนเชิญท่านกัลยาณมิตรนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับถ้าผ่านมาแถวสะพานพุทธนะครับกับอ่าเรียนเชิญนะครับอยู่ตรงถนนสมเด็จเจ้าพระยาซอยสามนะครับตรงเข้าไปถึงริมน้ำนะครับกราบขอพรอากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับมีประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็สมัยก่อนก่อนจะมีเก๋งจีนนะครับก็จะมีชุมชนนะฮะชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับแล้วก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆในชุมชนมากมายเลยนะครับเป็นเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เดินจากที่บ้านคุณตาผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับเป็นบ้านไม้สมัยก่อนยังไม่ได้รื้อนะครับแล้วก็ตอนนี้รื้อไปหมดแล้วนะครับที่เป็นสวนสมเด็จย่านะฮะแล้วก็มีบริเวณนะฮะที่เราจะเดินเข้าทาง ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับนะครับแล้วก็แต่ก่อนจะมีชุมชนนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็มีญาติๆนะครับคนรู้จักมากมายอยู่บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับเวลาที่ศาลเจ้ามีงานก็จะมีประชาชนนะครับท่านกัลยาณมิตรนะครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนะครับพอดีผมโชคดีมากๆเลยนะครับได้มีโอกาสได้ได้ได้คลิปนะฮะเป็นเป็นเทปบันทึกนะฮะวิดีโอนะครับจากคุณน้าชายนะครับก็มีกราบขออนุญาตนำลงในในเพจของผมด้วยนะครับในเว็บไซต์ของผมด้วยนะครับ บี ซี คอมมิวนิเคชั่น ดอท เน็ต นะครับ BCC Channel นะครับทาง YouTube หรืออะไรต่างๆนะครับถึงบรรยากาศต่างๆนะครับมีคุณตาอากูซีนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณน้านาและก็ท่านกัลยาณมิตรท่านลูกศิษย์มากมายเลยนะครับมาร่วมงานที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับมีแห่ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับในการในงานบูรณะและปิดทององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับมีงานแห่ท่านเทพเจ้าหลายๆปีเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับตอนนั้นเก๋งจีนรั่วนะฮะก็มีการซ่อมแซมบูรณะด้วยนะครับแล้วมีการปิดทององค์อากงนะครับมีประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับและเห็นในในคลิปวิดีโอนะฮะผมประทับใจมากเลยนะครับเลยกราบขอเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญท่านกัลยาณมิตรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับกราบเรียนเชิญ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรองค์อากงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะฮะบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับกราบสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ